สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้กะ พาเลาะทงอีกแล้วค่ะ ฝนเช้าตกละจ้า น้ำก็จะลดและแห้งแล้ว ทีนี้กะ พา เลาะเบิงทงดอนทอย ทุ่งนาแดนนี้ก็มีเจ้าทุย พร้อมกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นหน้าคันไถแล้วเศร้า อ้าวผู้ใดตึกกระดุงนะ ไผตึกสะดุ้งอ่ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปเบิ่งได้อยู่บ่อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยจะไม่เล่นเนาะจะขึ้น มาแต่โดนบ่ ไปถ่ายแต่โซนทางนั้น โซนทางนี้กำลังสิมา จนเมื่อยเล่นแล้วผมจนสิเมื่อยแล้วผม เอาขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ จะเอ๋ จะ ไอตัวเล็ก อ้าวอ้าวไม่ยัง ตัวเล็กตัวเล็ก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อาบน้ำเป็นละบ่ลอยน้ำเป็นแล้ว เอ้ย ไอตัวเล็กเอ้ย อันนี้ก็ตัวเล็กได้น้องได้อันหลาหมูบ่นี่ตัวนี้ได้หลาหมูบ่นี่ ตึกกระดุงได้อยู่บ่เนาะ น้ำก็จะแห้งประมาณนี้แหละค่ะ อ่าเตรียมขึ้นแล้วจะกลับบ้านแล้วเข้าบ้านพักบ่ ห้าโมงนี่เข้าบ้านพักแล้วนะ ไปบ้านพัก ยังไม่อยากขึ้นเลยทางนั้น ทางนั้นยัง ทางนี้ยังไม่อยากขึ้น ไม่อยากขึ้นเลย ยังไม่อยากขึ้นอยู่ ผุนทางพุ่นมาแล้วผุนทางพุ่น ทางนี้ยังบ่ขึ้นน้ำทางนั้น เข้าบ้านละ อ้าวขึ้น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  ไม่อยากขึ้น ทางนั้นเข้าบ้านแล้วพู ไล่ลุดแล้วพู เข้าบ้านแล้วทางนั้นเข้าบ้านแล้วไปแล้ว โอ้ ใส่กิ๊กขึ้นเลยนะ ใส่กิ๊กเลยผู้ เออ ใส่กิ๊กใส่กิ๊ก ใส่กิ๊ก มาแช่น้ำให้มันเย็นแล้วเนาะเมื่อเนาะ เคยอาบไปคือเช้าคูคูตอนเที่ยงเนาะอาบตอนเที่ยงแล้วกับ ตอนแลง ตอนเที่ยงก็เอาลงมาอาบมาสั่น ตอนเที่ยงก็อาบ ตอนแลงก็อาบ เอา ขึ้นมาเมื่อคืนหน้าผากมันคือยังด่างอยู่นะ ขึ้นมาแต่นั้นนะหน้าผากยังด่างอยู่ ส้นตัวพังบ่ ส้นตัวพังสิ เรียงแถวเรียงแถว โอ้อันนี้มาคุมผูงบ่คุมผูงบ่ ห่างการนี่เหรอคุมผูงบ่ เฮ้อ <laughs> มาคุมผูง <laughs> เอาไว้มันพักบ่ เอาไปมันพักบ่ เอาไปบ้านพัก ไปโจทย์ท่านก่อนเอ้า ตัวนั้นบ่คือบ่ไปบ่นี่เอาเอาเอ็นหยังบ่นี่ เอา จมูกเมื่อล่ะท่านนั้นบ่คือบ่เมื่อ โอ้ เอาลูกละลูกละ โอ้ย พาลูกลงขี้ตมหน่อยดิ ตัวนี้ พาลูกลงขี้ตมมันเปื้อนเนาะลงน้ำแล้วก็ดี ซื้อว่าควายเนาะอันนี้ก็ดีนะ อาบน้ำอันใส่แล้วพาลงขี้ตมเอามายังมานี่ มีปัญหายังมานี่เออเออเมื่อเด้อเมื่อเด้อเมื่อเด้อ อย่ามีปัญหาอย่ามีปัญหา อย่ามีปัญหาเลยเอาลูกเลยเอาลูกได้ไหมบ่อันนั้นได้มือเด้ออันนั้น แอะยังอ่อนแออยู่มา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 อย่ามานี่เด้อลูกเด้อ ว่าบ่ได้เดี๋ยวมันจะมาหา มันมาหานะแม่มันไล่ ว่าค่อยๆได้ยินเสียงแอะแอะ มาหาคนได้เลย โอ้ได้ใหม่ได้นี่ได้ใหม่ได้นี่ตัวเล็กๆนี่ ตัวที่แม่ขี้ตมแล้วกลางคืนดิ ลอยอีกแล้ว ลอยกลางคืนอีกแล้ว เล่นแต่จอบลอยเนาะ จอบลอยตลอดเลยควาย ได้กลางคืน บัดนี้ยังจักโตบัดนี้
สี่
ยังสี่โต ยังสี่โต เดือนธันวาบ่หรือเดือนพฤศจิกา เนี่ย
ต้นเดือนหน้าสองโต
สี่โตฮะ
ตัวที่โตต้นเดือนหน้าสอง
ต้นเดือนหน้าสอง
เดือนธันวาตัวหนึ่ง
เดือนธันวาตัวหนึ่ง
วันนี้ยันมกราเลยตัวหนึ่ง
โอ้ติ ไม่มันสิบ่เอามือเสกป่าบ่ เพราะมันหยอกกันควายน้อย
หนาว
ลอยออกตลอดดิ
มันหนาวจะหนาว
มันห่าวเนาะ
เออมันหนาวเลยนะ
ลมเย็นเด้
จะจะล้าไว้เพื่อหนาวเหรอ
เออ ห่าวลองดองนะควายน้อยนะ มันห่าวติ ฟันละบ่
อืม
เพิ่นเพิ่นไปเอาอยู่บ่นะ
ยัง
มองที่ไปเอาฮะ
ยังไม่ทันได้ไป
อันนี้มองไหนฮะ
ต้นขามลงน้ำเลย
ต้นใหญ่บ่
บ่ใหญ่ปานใด ต้นเสาเฮือนนี่ล่ะ
เด้ อันเพิ่นได้จังไดเอานะ
ภาคแล้วก็แป้งทากับบูชาแหละ
เอามีออกมาเลยติ
เออเพิ่นก็บูชาแหละ
โอ้ ได้จังงวนแล้วหัน
เอาสองเทื่อถือ เอาสาม สามเทื่อถือเทื่อหนึ่งบ่ถือสอง
เด้ โอ้งวดงวดที่มาออกอันเจ็ดห้าฮะบ่
เจ็ดห้าถือ
เจ็ดห้าน่ะถือ
งวดสองมาสะสี่ห้าออกสามห้า
ออกสี่โอ้ได้สี่ห้าออกสามห้ามันก็ลดขึ้นลดลงเนาะ งวดงวดแล้วก็งวดที่สามหันหนึ่งเจ็ดเจ็ดทำไมบ่
หนึ่งเจ็ดสี่รถมาเอาไม้รถ โตใดบ่เบิ่งไม้เพิ่นเบิ่ง หลายคนเบิ่งบ่คือกัน
ติ เมื่อใดเอาหัน
บ่จักมันเขาเจ้าสวดมาเขาเจ้าเอามือเลขออกเอากลางเว้นเนาะ
ติ เอากลางเว้นเลยเอาเมื่อได้ออกเลย
อืม อืม
บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าข้อยเห็นอัน ก็เห็นนำเขาเจ้าลง YouTube เพิ่นนะเพิ่นไปเอาต้นไม้นี่แหละ วันนี้ข้อยดอน เห็นเพิ่นอัน เพิ่นถ่ายในต้นไม้แล้วข้อยดอกแคปไว้ แคปไว้แล้วมาขยายเบิ่งบัดนี้ข้อยเอามาขยายเบิ่ง มามาเบิ่งเราเห็นสามเจ็ดหนึ่งข้อยเห็นนะ มาขยายเบิ่งได้ บัดนี้บ่เห็นเพิ่นไปลงไปเอาจักเพิ่นไปเอาบ่หม่องเก่าฮะ ข้อยเห็นนะเขาว่าเบิ่งคือสามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ละหม่องหนึ่งผัดสิบเจ็ดหม่องหนึ่งผัดเจ็ดหนึ่ง ไปเอาต้นไม้นี่คิ้วอยู่เด้อข้อยว่า บ่ได้เบิ่งเนาะเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ
มันไปช่วยเมินแล้วเอาแล้วเอาเป็น
เพิ่นมีอันนั้นบ่เพิ่นมีอันคำเว้าบ่
เออเพิ่นเคยเอาเพิ่นก็มีผึ้งมีเทียนแหละเนาะมีธูป
บ่แล้วมีมีอันแนวเว้าหั่นนะ
มีธูปมีเทียนมีดอกไม้อะ
เออ
เขาถือเกิดสิเรียกกันแล้วละนี่แหละเนาะ
เออ ให้ออกแล้วตอนนี้แหละติ เอามือมันเลยว่าติ ก็สิเห็นบ่คักนี่โดดว่าตาลาย ตาลายบ่เห็นคักมันบ่ชัดว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นกินอันพากันกินอัน น้ำเปลี่ยนนิสัย
โอ้ยเมื่อเราจะเอามือนั้น
ฮะ
มือ
เอามือมันติ
มือมันก็เข้าใจง่ายซื้อลายไปก่อน
เออ
คันบ่กินเหล้ากันใจบ่ใหญ่เนาะ
เออ บัดนี้เดี๋ยวพากันไปเอารถพากันตาลายว่าซั่น บ่แม่นบ่ให้เพิ่นกินน้ำบ่ขอเชื่อ ให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นก็หาเพิ่นถือให้เห็นตรงๆเลยว่าอันนี้เพิ่นบ่ให้เพิ่นกินน้ำบ่ให้กินคือกันกินน้ำกันเลยว่าซั่นจนตาลายว่าซั่น <laughs> ก็ก็สิบ่อาหารก็สิเห็นเป็นอันสี่สามมันออกสามห้านะ โอ้มันเห็นสี่ห้ามันออกสามห้าเนาะ นอนกองกันอยู่พุ่นเด้ ซุมนุมกันอยู่ควายน้อยก็เลย โตอยากหัวโตนั้นนะไปแม่น้ำมาแล้วมันเอะแม่ขี้ตมอีก ต้นก็หมูบาดนี้
ผ่าลูก
หื
แม่ผ่าลูกแล้ว
แม่ผ่าลูกที่ลูกพันย่างต้องแรงต้องแรงนะ
ลูกมันเป็นควายแม่บ่อยากแข็งแรงคือควายเถอะ
ควายแม่อยากอันมันบ่อยากอันนั้นได้ติ
ควายเถอะบ่แข็งแรง
เออ ควายเธอมันขี้ดื้อเลยควายแม่อ่อนแอหน่อย
อืม
ย่างต้องแรงต้องแรงตามก้นแม่
ออกมามือเดียวหันลงดอก
เออ อันนี้ที่มันมันมืดเนี่ยอันมันค่ำละตะเวนสิตกดินแล้วมันเอามืด เป็นมันมืดอึมครึมละ ตะเวนจะไปแล้ว ห้าโมงหกโมงนี่จังหน่อย สิมืดละ มันก็เลย
ห้าโมงเท่าไหร่ละ
ห้าโมงกว่าแล้วเลยสิครึ่งแล้วบ่ ก็มันสิมืดนี่ มืดลงมืดลงกองกับมืดมืดได้บัดนี้ ห้าโมงสามสิบห้า หกโมงบ่เขา ไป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  การย่างเลาะแล้วดิ การย่างเลาะละ ย่างเลาะแล้ว นี่ตะเวนก็สิตกแล้วโห จะตกดินแล้วตะเวนกัน กินอวยเมื่อเข้าคอกสิ ลอยได้มื้อละโตละโตติ <laughs> สองสามมื้อลอยได้สองสามมื้อลอยได้
บ่เก้าก็หกแล้ว
ฮะ
บ่เก้าก็หกแล้ว
งวดนี้บ่
อืม
มักบ่ บ่เก้ากับหก
อืม
หกหยังบัดนี้ ในในใจค่ะขึ้นมักตัวใดเจ้า
สิซื้อหกสี่หกห้า
หกสี่หกห้า ในใจมักตัวนี้ติ ค่อยเราพันปีนภู พันปีนภูเขา ปีนไปปีนไปโดด ทำทำภูเขาเนาะมันก็มีแต่ป่าเนาะปีนไปปีนไปเนาะ นี่เขาผ่านปีนภูเขาพอได้ว่ามันสิมีเก้าบ่ขอผ่านปีนภูเขา ก็ผ่านเห็นคนขี่จักรยานนั่นแหละ จักรยานล้อเดียวค่ะเนาะ ควายน้อยมันไปร่วมกันเป็นกลุ่มแล้วมันก็นอนหยอกกันเนาะ นอน
ยามนอนก็นอนนำกันนะ
เด้
เอ้ยอยู่นำแม่เลย
บ่ โอ้ หมู่กันติ
นอนอิงกันนะ
นอนอิงกันเลย ห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้ว รถมอเตอร์ไซค์นะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งสามหั่นนะ ข่อยว่าเจ้าคือบ่ฝันเกี่ยวรถเนี่ยบ่มันขี่ไปขี่มาอยู่รถอันนี้ว่ะ <laughs> รถมอเตอร์ไซค์
โอ้ยแล้วคนอยู่ได้ล่ะ
ควายชนอยู่แม่นบ่
เออ
ควายน้อยบอกอยู่แล้วว่าควายชนอยู่แล้วว่า เราไปซื้อแต่อันแต่อันหกหนึ่งกับแปดหนึ่งแม่นบ่ เจ็ดหนึ่งเราบ่ได้ซื้อแม่นบ่ ควายชนอยู่ได้ติแล้วว่านะ ข่อยมาข่อยก็บ่ได้สังเกตเบิ่งนะข่อยก็เห็นอยู่แต่ข่อยหาอัน ข่อยก็บ่ได้เบิ่งป้ายหั้นนะ รถหั้นนะ เมื่อนั้นหมามันมามันขึ้นแล้วมันบ่อยากลงมันนั่งหั่นเลย มันห่วงห่วงรถนะ
เลขบ่อยากงามนะสีออก
ฮะ
เลขออกบ่งามนะก็ดู
เลขออกบ่งามติ จะไม่ออกไปซั่นบ่ หวยเขาเจ้าว่าเลขดับพุ่นน่ะมันดับว่าซั่นเจ็ดมันบ่มาหรอกมันมาหลายงวดหรอมาเบิดปีว่าซั่น
โอ้ยออก
มันก็ซั่นสิมาตลอดแท้ว่าซั่น
เอ้ย
ค่ำแล้วค่ำแล้ว ไล่เมื่อหลุดหลุด บอกนี้เขียวนะหญ้า ได้กินหญ้าอ่อนตลอดดิกินหญ้า หญ้าโป่งตลอด เอาเอาเอาทหาร ทหารมารักษาควายอีกแล้วคุณเดียว โอ้รักษาควายอีกแล้วทหาร ห่างการ คอการห่างการ ตีนการโอ้ เลี้ยงควายหาเจ้าของสิ อวยละเพราะการอวยเข้าคอกละ สิอวยเมื่อละ
กล้องเจ้ามันบ่มีแสงเนาะ
ฮะ
กล้องเจ้ามันบ่มีแสงใส่ก็
อันนี้บ่
อืม ขนาดมืดมันยังแจ้งเนาะ
<laughs> ขณะอากาศบรรยากาศมืดได้นี่ติ ท้องฟ้าจะมืดแล้วจะค่ำแล้วฮะ
ครับเราบ่ได้เบิ่งว่าปฏิทิน
มื้อใดคือวันพระมื้ออื่นบ่ มื้อวัน มื้อวันพุธได้มื้ออื่นเนาะ วันพระ
เลขออกวันเสาร์ติ
ได้ออกวันเสาร์ วันเสาร์มีตัวใดจ้าวะ
นั่นแหละ
เอานอนบ่ลุกเลยหัวนอนจุ่มกัน ตัวนั้นยังเลาะอยู่ตัวนะตัวนี้สามตัวนี้ บ่ลุกเลย อ้าวชวนกันเมื่อชวนกันเมื่อ โยกกันแล้วที่อันอากาศเย็นๆมันบ่ฮ้อนนะมันหาวขนาดแล้ว
เสาร์ก็มีเสาสี่เสาห้าเท่านั้นแหละ
สองสี่สองห้า เอากาคือห้อง คือห้องให้กาทางนั้น
มันบ่มืดมันบ่อยากเข้าคอกวะมัน
บ่
ใกล้
มันต้องมือเลยบ่
ว่าว่าจะ ว่าจะเอา เกิดปูอยู่หน้ามาผูกกล้วยลืมเลย
เอายังบ่ลุกได้หันยังบ่ส่วนกันลุกได้หันสองตัวนึง ยังจุ่มกันอยู่เลย นี่มาส่วนกันละ มาส่วนกันลุกแล้วเลย ส่วนกันเมื่อ เป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่เนาะควายน้อย ไปแล้วไปแล้ว มีน้อยมีกลางติมีนางมีแม่ติ มีมีมีน้อยมีกลางมีนางมีรุ่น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 ใหญ่ โอ้ผาลายดอกเห็ดเลยผู้ เอาย่างแล้วตัวนั้นสองตัวนี้ยังบ่ลุกเลยตัวนี้ เอาเตรียมลุกผู้นั้นแห้งนอนเต็ก <laughs> บ่ได้ลุกเลย นอน เขาบ่ลุก ผู้นั้นแห้งนอนซ้ำ <laughs> ฟ้าลายดอกเห็ดละ
ก็ว่าพายุเข้าย่างใหญ่
ฮะ
จังหวัดเฮากับนครพนมอุดรมัน คือมีดจัด
มื้อใด
มันขึ้นลาวแต่คืนนี้พุ่นน่ะ
ติไปทางอื่นเนาะ
เวียงอหย่างเงี้ยขึ้นเหนืออยู่
เออหมอมาทางเฮา
เพราะว่าเขาว่าเวียงนี่มันต้องอยู่ทางเหนือเนาะ
เออ มันต้องไปทางนั้นติ
อยู่เทิงหนองคายไปพุ่น เพราะว่าเวียงเวียง
มันมันผ่านเฮาเนาะ
เวียงอีหยังเนาะเขาข้าวคือนี่ว่าฮอดเวียง
ติ แสดงว่ามันสลายไปทางอื่นแล้ว
แต่ว่าขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือจีนไปเด้
ไปทางพ้นทำมันสิอันฝนตกแล้วมันสิหนาวเลยเนาะ
ทางเฮานี่คือบ่อยากคือหยังวะ
เออเป็นจังแจ้งโล่งๆอยู่เด้
ว่าข้าวว่าจังหวัดเฮาเด้
ว่าสิตกหันติ
นครพนมสกลอุดรเนาะ
อืม
แล้วก็เหนือ อีสานตอนบนกับเหนือ
อีสานตอนบนกับเหนือ
แต่ว่ามันสิเลื่อนขึ้นเหนือได้นะ
ไปทางพ้นเลยเนาะ
อืมก็ตกก็สิเลย
ทางเฮาสกลนครไปแล้วไม่ไม่ผ่าน ผ่านไปแล้วไม่ตกดิ สกลนครถ้าสกลนครนี่ค่ะมันดอนทอยเฮาสิเจอเลย
เออเออ
ถ้าว่าฝนจะมาสกลนครนี่ดอนทอยเฮาตกขนาดใด
บอกข้าวนครพนมเนาะ
ถ้าถ้าถ้าว่าหนาวคือกัน อันสกลนครหนาวนี่ดอนทอยก็หนาว บ้านเฮาหาเข้ากับอุณหภูมิจังหวัดเลยในบ้านเฮา อันนี้คือกันติ
นครพนมสกลนครอุดรเขาข้าว
ข่าวหันว่าฝนตกหันติ
อีสานตอนบนกับภาคเหนือเนาะยัดขึ้นเหนือ
แสดงว่า แสดงว่ามันย้ายไปเนาะ
ขึ้นเหนือแล้วเบิ่ง
เออ ขึ้นเหนือแล้วติ คนได้ท้องฟ้าโล่งขนาด โล่งโล่ง คนได้ท้องฟ้าโล่งขนาด ลายเฮ็ดบดอีกโห
ก็ลูกได้คือความกันเมื่อ
ลูกได้ไปไม่ไหวติโอ้
ไวๆ
ย่างก้อนแม่พู
อืม
ขนาดเลยโหดิลูกได้ไปไหวเนาะ <laughs> ย่างก้อนแม่เลยติ หูจักคอขนาดโหดิหูจักทางเมื่อขนาด แม่ยังเลี้ยมหยาอยู่ลูกไปละ โหดิ ไปแล้ว หูจักทางเมื่อแล้วโห โหดิทางนี้ก็ไหลหลุดเหรอ
เออถึงเวลามันถูกจัก
ถึงเวลาหูจักขนาดติ
ถึงเวลามันก็ไหล
ถึงเวลากันหูจักเมื่อขนาดเลย ถึงเวลากับ ตีงโนริดลุลิด ลุลิดลุลิด ไปไป เมื่อเมื่อเขาคอกค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้ว มื้อยังกินต่อหย่าค่ำแล้วได้หนิมื้อแล้วได้หนิหัน มื้อน่ะ มืดเลยได้นี่เห็นหงเลยได้นี่ ท้องฟ้าบรรยากาศมืดครึ้ม ไปย่างย่างย่างสลิงผู้ใดสลิงหัน ตัวนี้ห้องหาแต่แม่ ห้องหาแต่แม่ตลอด ไปเลยค่ะ เข้าบ้านเลยค่ะ ไปหาลูกหาลูกไปสวนเอาลูกผู้เดียวโอ้ บ่ได้เมื่อได้ค่ะลูกบ่เมื่อผู้เดียวลูกกำลังสิลูก โอ้ ไปสวนเอาลูกล่ะ เอิ้นเอาลูกเลย ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ หมู่เมื่อบ่แล้วไปย่างย่าง ค่ำแล้ว ลูกพอตัวเมียออกมาได้อัน มันสิบ่แข็งแรงคือตัวอันผู้เด้ว่าซั่นตัวเมียมันสิ มันสิอ่อนแอ ผู้ใดมันย่างพุ่น ย่าง ยังบ่มีแรงเลยสองสามมื้อผู้ใด ตัวผู้มันสิแข็งแรงมันสิแล่นไป ไปไปไป กลับบ้านกลับบ้าน คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ ปลอดภัยค่ะ มีตังใช้เยอะๆค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะโชคดีนะคะ โชคดีทั่วหน้ากันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า